เรื่องราวของคีลาฟียะห์ ที่ท่านพี่น้องยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมได้ไปพูด เนี่ยมันและท่านพี่น้องคิดว่ามันยังมีอะไรที่มันคลุมเครือมีอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนเนี่ยสามารถพูดกันได้เราทุกคนเนี่ยเราเป็นคนธรรมดาอาจารย์อาจารย์นูกีมเราไม่ได้มีตัวตนว่าเฮ้ยเราเป็นอาจารย์ระดับสูงที่จะแตะไม่ได้เลยแตะละดีดแตะละดีดไม่ใช่นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแตะแล้วเหมือนเหมือนเหมือนวัวที่ให้นมลูกนะพอมากินนมแล้วก็ดีดลูกเธอก็จะหย่านมนะดีดถีบไม่ใช่ เราใครก็แล้วแต่ที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราสอนใครก็แล้วแต่ที่คิดว่าสิ่งที่เราสอนเนี่ยยังไม่ตรงในหลักการเอาหลักฐานมาเอาสิ่งที่ท่านคิดว่าไม่ตรงมานะถ้าหากว่าเราผิดแก้ไขครับ
ครับ
คนผิดต้องแก้ไข
อืม
ถ้าเกิดคนจังไรนี่
แก้ตัว
แก้ตัวเกิดคนจังไรเนี่ยแก้ตัว
พูดง่ายๆเลยอาจารย์
ตอบเร็วเลยนะ
เร็วเลยครับ
ไม่คิดเลยก็นั่นเป็นสุภาษิตไง
มันมันมันเป็นเรื่องปกติ
อ่าคนผิดที่ดีเนี่ยคนดีเขาย่อมแก้ไขเกิดคนจังไรเขาจะแก้ตัว
อืม
นะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เรื่องราวของศาสนาเราไม่มีหน้ามีตา
ครับ
อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์จะต้องเหนือทุกสิ่งทุกอย่างผิดเราแก้นะครับผิดท่านพี่น้องเตือนได้จานุกีมวันนี้พูดเรื่องนี้นี่ไม่ชัดเจนยังผิดนะเอาหลักฐานมาว่าผิดตรงไหนอะไรยังไงเราก็พร้อมที่จะแก้ผิดสาธารณะ
ครับ
เราก็แก้สาธารณะผิดกันส่วนตัวขอมาอัพกันผมกับอาจารย์ดูกีมไม่เข้าใจกันบาดหมางกันจับมือขอมาอัพในสิ่งที่ผมอาจจะผิดพลาดแต่ถ้าเกิดผิดในเรื่องของการสอนการพูดเรื่องของศาสนาเนี่ยเกิดผิดในสาธารณะเนี่ยก็ยินดีที่จะแก้ในสาธารณะไม่ไม่มีหน้าตาอาจารย์ดูกิม เราไม่มีหน้าตาเราไม่ใช่คนที่ผิดไม่ได้
ครับ
ผมบอกแล้วคนที่ผิดไม่ได้คือรอซูล องค์สุดท้ายที่ได้เสียที่ได้ฝังอยู่ที่มะดีนะห์ส่วนเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยเรามีผิดได้มีพลาดได้เพราะเราไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะสิ่งที่เราเอามาพูดกับท่านพี่น้องเนี่ย เราสอนในสิ่งที่เราค้นคว้าเราสอนในสิ่งที่เราได้ไปเรียนรู้หมายว่าอ่านอ่านอ่านก่อนที่จะมาพูดเนี่ยเราอ่านนะไม่ใช่พอถึงเวลาเก่งขนาดที่ว่าตั้งหัวข้ออะไรก็พูดได้หมดอาจารย์วิกิมตั้งหัวข้ออะไรพูดได้หมดไหม
พูดนะพูดได้
อ่า
แต่ว่า คงจะไม่
ไม่
ไม่มันมันไปไม่ได้ไม่ไม่ทั่วหรอกอาจารย์
อ่าไปได้ไม่ทั่วนะ
ใช่ไหมคือถ้าพูดนะมันพูดได้แหละใช่ไหมแต่พอเวลาลึกๆแล้วน่ะ
อ่า อ่าใช่อ่า อ่ามันจะไม่เจาะลึก
สมมุติ ถูกต้อง
อ่าก็คือผมที่สิ่งที่อาจารย์ดูกิมบอกก็คือนักวิชาการอย่างเราเนี่ยไม่ได้จำหะดีษเป็นล้านต้นเหมือนเหมือนเหมือนอิหม่ามอะห์มัดที่มีคนบอกว่าอิหม่ามอะห์มัดจำหะดีษอัลฟุอัลฟหะดีษก็คือหนึ่งล้านต้นเรานี่จำหะดีษกันแค่เอาว่าร้อยต้นนี่ก็โอ้โหถือว่าเยอะแล้วสี่ห้าสิบต้นนี่ที่ว่าจำปากเปล่าเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะผมนะผมพูดถึงตัวผมนะแต่คนอื่นเขาอาจจะจำมากกว่าผมอย่างเช่นอาจารย์ที่เขาเก่งๆเขาอาจจะจำมากกว่าผมแต่ผมเนี่ยทุกหัวข้อที่ท่านพี่น้องตั้งให้ผม
ถูกต้องครับ
นะทุกหัวข้อที่เจ้าภาพเขาตั้งให้นะหรือว่า เจ้าภาพก็ให้ตั้งอะไรก็แล้วแต่เจ้าภาพเขาสนใจในหัวข้อเนี่ย ผมบอกตรงๆเลยคือผมคือการค้นคว้าต้องไปอ่านหนังสือไปค้นคว้าเจาะลึกในเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้มากที่สุดให้ดีที่สุดแต่ก็นั่นแหละนะบางทีเนี่ยบางสิ่งบางอย่างพูดไปแล้วพูดเร็วไป พูดโดยบางทีเนี่ยลืมไปว่า วันที่เท่าไหร่หญิงเหมือนหนที่แล้วนะพูดวันที่สิบมุฮัรรอมไปเป็นวันที่สามสิบมุฮัรรอมเนี่ยบางทีเรามันมันพอมันพูดเนี่ยบางทีมันเพลินเนี่ยบางทีมันผิดแต่เจตนาของเราเนี่ยมันคือวันที่สิบแต่คำพูดมันพูดออกไปเป็นวันที่สามสิบมุฮัรรอมเนี่ยมันก็เกิดความผิดพลาดได้ในบางสิ่งบางอย่างแต่ขอให้เรา เราอยากจะเรียนให้ท่านพี่น้องทุกคนทราบเลยว่าสิ่งที่เราพูดในเรื่องราวของศาสนาถ้าหากผิดเนี่ยสำหรับผมนะ
ครับ
ผมผิดโดยไม่ได้เจตนา ผมไม่ได้เจตนาจะทำให้หลักการของอัลลอฮ์เปื้อเปื้อน ไม่ได้มีเจตนาทำให้หลักการของอัลลอฮ์หม่นหมองผมต้องการที่จะเชิดชูหลักการคำสอนของกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ให้สูงส่งแต่บางทีถ้าเกิดมันผิดพลาดก็เหมือนที่รอซูลบอกแหละว่า มนุษย์เนี่ยมันมีความผิดพลาดได้แต่คนที่ผิดแล้วกับเนื้อกับตัวเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ดีที่สุดถือว่าเป็นบุคคลที่ดีที่สุดอ่า
ก็ก็ถ้าถ้าผิดถ้าพลาดก็บอกกัน
ก็บอกกันบอกกล่าวกันอ่าไม่
มันมีแค่นี้แหละครับ แค่นี้แหละ
ถึงบอกว่าหน้าตาของเราเนี่ยเล็กนิดเดียว หลักการของอัลลอฮ์หลักการของรอซูลเนี่ยใหญ่ นะวันหนึ่งวันไหนที่เราพลาดไม่ใช่ว่าเราจะต้องรักษาหน้าตาของตัวเองไม่ใช่เฮ้ยวันนี้ผิดไม่ได้ไม่ได้พูดไปว่ายอมรับผิดแล้ว เดี๋ยว เอฟ ซี หายไม่ใช่เรานะ เดี๋ยว เอฟ ซี หายโอ้โหดูสิอาจารย์ไปยอมรับผิดเดี๋ยว เอฟ ซี หายเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดไปหลายครั้งแล้วพูดไปหลายเวทีแล้วถ้าหากว่าไปยอมรับผิดเดี๋ยว เอฟ ซี ฉันหายหมดอันนี้ไม่ใช่ยาลาลุดีนไม่ใช่อับดุลฮะกีมเรา เปลี่ยน ให้ถูกได้ถ้าหากว่าสิ่งที่เราพูดผิด เนี่ยท่านพี่น้องเอาหลักฐานมาท่านพี่น้องท้วงติงมาถ้าหากเราผิดจริงแก้ไขครับเราต้องการที่จะเป็นคนดีไม่ต้องการเป็นคนที่ผิดแล้วก็ดื้อไม่ใช่